สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกับแม่คูณค่ะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะได้ยินว่าคุณแม่นี่ฝันแล้ว
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ฝันจังไดคุณแม่ว่าสู่ฟังเลยค่ะ
ฝันว่า เฮือนหลังน้อยๆนี่เฮือนหลังน้อยๆไปเลยเขาก็นั่งอยู่หันโต๊ะก็ขึ้นไป
ค่ะ
ขึ้นไปก็เว้ากันแล้วก็โอ้เมื่อก่อนดอกเขาว่า สิเมื่อก่อนก็ไม่ได้ตื่นไม่ได้ตื่นขึ้นมา
อืม ฝันสั้นๆเนาะ
ตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละบ่บ่มันบ่ยาวได้
ค่ะฝันสั้นๆบาดนี้แนวทางสิให้ตัวใดนอ
ฝันสั้นๆนะ แนวทางคันว่าคันว่า คนบ่ตายอะนะ คันว่าบ่แม่นผีก็ มันก็ ห้าศูนย์เท่านั้นนะห้าศูนย์สี่บ่
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่แล้วคันว่าคนบ่ตายคันว่าคน เพราะว่าห้าศูนย์สี่ก็แปลอ่านบ้างค่ะข้อยก็แปลบ่เป็นคือกันนะข้อย
คุณแม่ให้ห้าศูนย์สี่เนาะ
อืม
ในฝันนี่ค่ะบาดนี้มีฝันอีกบ่
มีฝันตองวดบ่ ตองวดก็ฝันเห็นแม่ยายตายแล้ว
ฝันเห็นแม่ใหญ่เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิต
อืม
เสียชีวิตน่ะนะเพิ่นก็อยู่ในเรือนบัดนี้ก็ข้อยสองคนผู้หญิง สามคนก็เพิ่นแหล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยมันก็เป็นศูนย์นั่นแหละเนาะห้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
ห้าศูนย์สี่บ่
ตัวเก่าแม่นบ่คุณแม่ ตัวเดียวกันแม่นบ่ห้าศูนย์สี่
อืม เออห้าศูนย์สี่ก็ตัวเดียวกันแล้วของอ่ะฝันเห็นเพิ่นอยู่ในเรือนนะ
ค่ะ
ผู้ตายก็มันก็เป็นศูนย์ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้เรือนก็หาเนาะ
ค่ะ
คนสองคนก็เป็นสี่บ่แม่นบ่ แปลเป็นซั่นนะถ้าแปลสิถือตัว <laughs> ผู้หญิงหมด
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิงเบิด
เออคันเกี่ยวข้าวให้ผู้ชายสองหญิงสอง
อืม ฝันซ้ำนี่บ่คะคุณแม่
เออฝันตอนนี้แหล้วมันฝันบ่ยาวได้
ค่ะ บัดล่าสุดเลยล่ะ มีบ่ฝันล่าสุด
ฮะ ล่าสุดก็ฝันว่าเกี่ยวข้าว
ฝันว่าเกี่ยวข้าว
อืม เกี่ยวข้าวก็ข้าวก็งามงาม
เกี่ยวกับไผเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวก็ผู้หญิงสองผู้ชายสองผู้ชายสองคนนะก็คือว่าผู้บ่าวผู้สาวนะมาเกี่ยวข้าวนำกัน
คุณแม่นี่ฝันว่าคุณแม่ได้ไปเกี่ยวข้าว
เออเกี่ยวข้าวก็
ผู้หญิงสองคนร่วมกับคุณแม่นำ
เกี่ยว จ้า
บาดนี้กับผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคน
รู้จักเพิ่นบ่
บ่จัก
บ่จักเนาะ
เออบ่จัก
ร่วมกันนี่เป็นสี่คน
หากแต่ว่าจักผู้บ่าวมาจากทางใดมาเกี่ยวข้าวซอยนะ
อืม
คือกันกับเฮาเป็นสาวตะกี้ฮะ
ค่ะ
เป็นสาวตะกี้ผู้บ่าวมาเกี่ยวข้าวซอยนะ มันฝันนี่นะฝันคือกันฝันคือกันกับเฮาเกี่ยวข้าวแต่เฮาเป็นผู้สาวฮะ
ค่ะ
ผู้บ่าวมาก็
แต่ว่าหันผู้หญิงนี่สองคน ผู้ชายสองคน
เออผู้หญิงสองผู้ชายสองว่าต้องเป็นผู้สาวไดโต
โอ้
ก็จังบ่สาวไว้ยังยังวะผู้บ่าวก็มาเกี่ยวข้าวซอยผู้ชายสองผู้หญิงสอง
อืม มาในความ
ก็มาเกี่ยวข้าว
ในความฝันนี่เนี่ย
อืมในความฝันนี่ก็เว้ากันธรรมดาน่ะเกี่ยวข้าว
ค่ะ คุณแม่สิให้เลขตัวใดนอ ฝันแนวนี้
ฝันแนวนี้บ่
ค่ะ สิตีตีตัวเลขออกมาเป็นตัวใด
ตีเก้า ผู้ชายก็น้ำหกเนาะผู้หญิงน้ำสี่เนาะ
ค่ะ
เท่านั้นแหละ มีแต่สี่หก เก้าสี่หกบ่แม่นบ่
เก้าสี่หกบ่
เออเก้าสี่หกมันยิงนะ
คุณแม่สิให้เก้าสี่หก
ให้เก้าสี่หก
อืม
วันนี้ผู้ชายน้ำหก
เก้ามาแต่ไสบัดนี้
เก้ากับเขา
อ๋อ เข่าเป็นเก้า
เออเขาเขาให้มันเป็นเก่าแล้ว
ค่ะ ผู้ชายนี่น้ำหก
น้ำหกมีน้ำสี่
ผู้หญิงน้ำสี่
เออ
คุณแม่ก็เลยสิให้เก้า
เก้า
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก
ค่ะ หรือเก้าหกสี่ก็ได้เนาะ
อ่าเก้าหกสี่กลับไปก็มานะเก้าสี่หกก็
ค่ะ ค่ะกลับเอา
เก้าหกสี่แหล้วเฮาซื้อเฮาก็กลับของเก่า
ค่ะ ค่ะ ตัดกลับหมุนนำเนาะคุณแม่ค่ะ
เออกลับหมุนท่านบ่กลับก็ว่าบ่ได้บาดนี้
แมนค่ะ เป็นแนวทางของแม่คูณเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
จ้ะ
บ้านนี้ได้ยินว่าคุณแม่นี่ เสียงเลขตัวใดก็ได้ว่าฝันหน่อย
ผู้บ่าวหลายบ่เสียงเลขอันนั้นติล่ะเสียงเลข ว่าเห็นอ่าแม่ใหญ่อยู่ในเฮือนนั่นแหละ
ห้าศูนย์สี่น่ะบ่คะ
เออห้าศูนย์สี่
อืมแล้วฝันว่าจังไดบัดนี้
ข่อยบ่
ค่ะ เสียงเลขแล้วฝันว่าจังได
เสียงเลขก็ฝันว่าผู้บ่าวหลาย <laughs> คนก็หลายหลายมันไล่ข่อยเพิ่นบ่ไล่เด้เขามาไล่ข่อย
อืม
เขาก็แล่นแล่นจนตื่นแหละ
ค่ะ
โอ้เขาว่าข่อยจื้อจะดีเด้อเขาว่า <laughs> ก็คือเห็นหน้าจะอยู่เขาว่า <laughs> มาไล่ข่อยเขาว่า
อื ม บ้านนี้คุณแม่ฮู้บ่เขาเขาที่มาไล่คุณแม่ ผู้ชายที่มาไล่คุณแม่นี่
เขาสิมาข่มขืน
ในความฝันนี่ สิมาข่มขืนคุณแม่นี่
เออสิมาข่มขืนข่อยแล้วของไหลเนาะ
อายุจักปี ค่ะ อายุจักปี คุณแม่ฮู้บ่
อายุเพิ่นบ่
ค่ะ
เจ้าแล้วบ่แม่นหกสิบกว่าบ่
ประมาณหกสิบกว่าแต่บ่ฮู้ว่าหกสิบเท่าใดแม่นบ่คะ
อืมหกสิบเท่าไรแล้วหกสิบสี่หกสิบห้านั่นแหละ
ค่ะ คุณแม่นี่บ่ฮู้จักอายุ ของผู้ชายผู้นั้นเนาะค่ะว่าจักปีแต่ในความฝันนี่คุณแม่เพิ่นเสี่ยงเลขห้าสี่ศูนย์แล้วเพิ่นฝันเห็น
อืมมันบ่จักติล่ะ เออ
ผู้ชายผู้นั้นแล่นไล่สิข่มขืนเพิ่นเพิ่นว่าแต่ว่าคุณแม่นี่ก็แล่นแต่ว่าคุณแม่
อืม สิหกสิบห้าหั่นแหละโอ้ย
หูเมื่อก่อนเนาะ
อืมเมื่อก่อนแล้วบ่ได้ข่มขืน
หูเมื่อก่อน
เพิ่นสิไล่ข่มขืนข้อยข้อยก็แล่นยังว่าความฝัน
ค่ะ ค่ะ แอดก็สิ
เจอคนอยู่
เขียนตัวเลขเนาะค่ะ
อืม
ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกเทื่อนึงค่ะ เป็นแนวทางของ แม่คูณค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุขคนค่ะ
อืม
ขอบคุณแม่คูณได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่คูณค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ แม่คูณนี่เพิ่นฝันอยู่สี่เทื่อเพิ่นว่าค่ะทั้งเบิดเนาะค่ะ ในเทื่อแรกนี่แม่คูณเพิ่นฝันต่อวิกต่องวดเลยเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะค่ะ อยู่ในเถียงเพิ่นว่าเป็นคือกระท่อมน้อยนี่เพิ่นว่านั่งอยู่ในหันผู้เดียวเพิ่นว่า คุณแม่นี่ก็เลยไปนั่งนำเพิ่นว่าเป็นสองคนเพิ่นว่าแล้วผู้หญิงคนนั้นสักพักหนึ่งก็ย่างออกหนีเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันสั้นๆเพิ่นว่าคุณแม่เพิ่นตีเลขให้ ในความฝันนี่เพิ่นตีให้ห้าศูนย์สี่เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็มาฝันอีกคืนต่อมาเนาะค่ะมาฝันอีกฝันเห็น ผีแม่ใหญ่เพิ่นว่าที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ นั่งอยู่ในเถียงนั่งอยู่ในเฮือนเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันกับฝันสั้นๆคือกันเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าจำบ่ได้ว่าอายุของผีแม่ใหญ่นี่เสียชีวิตตอนจักปีเพิ่นว่าค่ะ จำอายุเพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าค่ะแต่คุณแม่เพิ่นก็ตีให้เป็นห้าศูนย์สี่เพิ่นว่าค่ะเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ ราคาเพิ่นมาฝันเทื่อที่สามเพิ่นฝันเห็น คนเกี่ยวข้าวเพิ่นว่าค่ะ ฝันเห็นผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคนเพิ่นว่าเกี่ยวข้าว ผู้หญิงนี่ร่วมโตแม่คูณนำเนาะค่ะเป็นสองคนเพิ่นว่าแต่ว่าผู้ชายนี่บ่ฮู้ว่าเป็นไผเพิ่นว่าค่ะคิดว่า อาจสิเป็นผีก็ได้เพิ่นว่าค่ะในความฝันนี้เนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ตีตัวเลขให้เป็นเก้าหกสี่เนาะค่ะในความฝันที่ฝันเห็นผู้ชายเกี่ยวข้าว สองคนแล้วก็ผู้หญิงเกี่ยวข้าวสองคนเพิ่นว่าค่ะเป็นคู่เป็นคู่เลยเพิ่นว่าแต่ว่าคุณแม่เพิ่นตีเลขให้เป็นเก้าหกสี่เนาะค่ะเลขตีจากฝันเข่านี่เป็นเก้าเพิ่นว่าผู้ชายน้ำหกเพิ่นว่าผู้หญิงน้ำสี่เพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าหกสี่เลขตีจากฝันค่ะหลังจากนั้นคุณแม่นี่เพิ่นก็ได้เอาเลข ศูนย์ห้าสี่นี่ ไปเสี่ยงไต่หมอนเพิ่นว่าค่ะนอนกลางคืนก็ไปเสี่ยงไต่หมอนแล้วเพิ่นก็มาฝันล่าสุดบัดนี้ เพิ่นมาฝันเห็นผู้บ่าวไล่เพิ่นเพิ่นว่าไล่สิข่มขืนเพิ่นแต่ว่าไล่บ่ทันหูเมื่อก่อนเพิ่นว่าค่ะ แม่คูณนี่เพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาในความฝันทั้งเบิดสี่ฝันนี่เนาะค่ะเพิ่นให้ตัวเลขมาก็คือห้าศูนย์สี่ กับเก้าหกสี่เนาะค่ะเลขสามตัวก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ เป็นแนวทางของแม่คูณในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขหูสุขคนค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ